ตอนนี้เทียนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ แอล อี ดี เนี่ยครับนับพันชุดเลยครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดพิษณุโลกเขาเตรียมแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยว พุทธศาสนิกชนที่จะเข้าร่วมประเพณีเวียนเทียนนะครับ พิธีเวียนเทียน วิสาขบูรณมีบูชาในรูปแบบ Low carbon ด้วยโคมเทียน แอล อี ดี รักโลก ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น ไม่สร้างมลพิษทางอากาศแน่นอนนะครับ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่สนใจได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะเวียนเทียนแบบ New Normal ปกติใหม่คุณผู้ชม ที่จะได้ทั้งบุญแล้วก็ได้รักโลกไปพร้อมกัน ช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดมลพิษในอากาศด้วยในวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถลงทะเบียนรับโคมเทียน แอล อี ดี ได้ฟรีครับ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดที่บูธของททท.สำนักงานพิษณุโลก ด้านหน้าพระวิหารพระพุทธชินราช รวมทั้งที่โบราณสถานเขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันวิสาขบูชาเท่านั้นก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ